สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ วันนี้เรากำลังจะออกเดินทางไปอะไรกันคะเจลี่
ไปไลลี่ค่ะ
ไปแรลลี่ค่ะ กับที่โรงเรียนของน้องเอริกใช่ไหมครับ
ใช่
อันนี้เป็นโรงเรียนใหม่ของน้องเอริกนะ เอริกเปลี่ยนโรงเรียนแล้วเป็นพี่ปหนึ่งแล้วใช่ไหม จุดหมายปลายทางของ Walk Rally ของเราครั้งนี้ก็คือ
ชาม
The Regent
ชาม
ชะอำค่ะ ตอนนี้ถึงไหนแล้วคะ
ก็พระรามสองอย่างที่ทุกคนเห็น
พระรามสองค่ะ อย่างที่เห็นละค่ะ พระรามสองก็รถติดค่ะทำถนนด้วย
โคตรจะรถติดเลย
แต่ก่อนอื่นเราจะต้องไปรวมกันกับทุกๆคนที่
ที่มาลัยฟาร์ม
มาลัยฟาร์ม แต่ตอนนี้เรายังไม่ถึงไหนเลย
คนอื่นน่าถึงกันไปแล้ว
ยังไม่ถึงค่ะ ยังมีเวลาอยู่ โอเค เห็นอะไรไหมครับ
ไอ้พวกเขามีชีวิต
ภูเขามีชีวิต ไหนแม่ยังไม่เห็นเลย
นั่นไงพวกเขามันมีชีวิตมันเคลื่อนที่เอง
มันเคลื่อนที่เอง <laughs> มันไม่ได้เคลื่อนที่ลูก
มันมีชีวิต
รถเราอะเคลื่อนที่ ไม่ไม่ใช่ภูเขาเคลื่อนที่ลูก
มันมีชีวิต
นี่เห็นชัดเลย สวยไหม
สวย
สวยค่ะ นานๆที่จะมาเจอวิวธรรมชาติใช่ไหม
ใช่
อยู่แต่ในกรุงเทพ เห็นแต่ตึก
เห็นแต่ตึก
ใกล้ถึงแล้วค่ะ ตอนนี้ อุ้ย นี่ก็ถึงแล้วนี่ลูก
ถึงแล้วเหรอถึงแล้ว
มาลัยฟาร์ม ใช่ไหมป๋า
อ๋อนี่ไงมาเลยฟาร์มเพื่อนหลีกมากันครบยัง
นี่ไงพวกเราจะมาทำกิจกรรมกันที่
มีหมูมีหมา
มาลัยฟาร์ม อู้ติดภูเขาเลยวิวดีมากทุกคน
แม่เมื่อกี้เขามีคาปิบาร่าด้วย
มีคาปิบาร่าด้วย
มีคาปิบาร่าด้วย
ดูซิว่าเพื่อนๆเอริกมาถึงกันหรือยัง
มีจระเข้ด้วยมีจระเข้ด้วยยังมองไม่เห็นเสื้อเลยเลยอะ
Welcome
เห็นอูฐอ่ะ
ว้าว เอริกตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นเห็นอูฐด้วย
ตื่นเต้นนี่ไงคุณครูโรงเรียนเธอไหมใช่ใช่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
อ่าครับ
รับผักก่อนเลย
ครับ
โอเคผักวางไว้ไหนก็
แล้วเดี๋ยวเราไป
อ่านี่คือผัก
ลงทะเบียนใช่ไหม
และนี่คือผักนะคะ
ครูแจกผักก่อนเลย
เจ็บ
ถึงแล้วค่ะ มาลัยฟาร์มค่ะ พร้อมหรือยังคะ
ไม่พอได้ไหมแดดร้อนมาก
พร้อมไหมครับ
เอาแน่หน้าดกหน้าดำ
พร้อมมาก ไปเร็วๆเพื่อนๆก็มากันบ้างแล้วครับ
อุ้ยพวกเขา
ภูเขา โอ้
ลูกใหญ่มาก
ภูเขาลูกใหญ่มาก
แล้วเมื่อกี้เราจะใช้ความพยายามในการถ่ายทำไม
ไปลงทะเบียนก่อนค่ะ
นะครับผมสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ปกครองด้วยนะครับ
เดิน ไปลงทะเบียนครับ สวัสดีคุณครูด้วย
สวัสดีครับ
ดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆครอบครัวนะครับ
เอาน้ำด้วยไหม มีน้ำให้อยู่แล้วครับ
คูปองสีเขียวรับอาหารว่างนะครับแล้วก็มี
ขนม
บัตร
น้ำ
สีขาวนะครับเป็นอ่าบัตรรับประทานอาหารกลางวันนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ที่โรง
มาดูเต่ายักษ์กันก่อนเลยค่ะ ให้อาหารเต่า เต่าไม่มาลูก เต่าอยู่ไกลมาก มาทางนี้ลูก เอลิกไปขี่เต่า
ตักตรงไหน
โอ้โห
เข้าไป หนูเข้าไปของ
อ่าได้ค่ะได้ค่ะ หนูเข้าไปได้เลย เอ้า โอ้โห เอ้า เควินมา อุ้ยน่ารักอ่ะ โอ้เอลิก เขาต้องแข็งแรงแค่ไหนอ่ะ เอลิกเอ้ย น้องแข็งแรงมากอ่ะ เอลิกขี่ได้อ่ะ
เลี้ยวหน่อยเลี้ยวหน่อยทางนี้ทางนี้ทางนี้
โอ้ยนะเอ้ย
เฮ้ย มันตามย่า
โอ้ยน่ารักอ่ะ
น้องตามย่าน้องอยากมาหาพี่น้องอยากมาหามันรับน้ำหนักได้ไง
โอ้ยเอลิก
มามามา
โอ้ยน่ารักจังเลยดูดิ มาแล้วมาแล้วพี่เต่าเอาพี่เต่าให้รางวัลพี่เต่าเร็ว ให้รางวัลให้รางวัล
เออนั่นแหละพี่เตาเออปากอยู่นี่ แม่มันแข็งมากเลย
ใช่ครับ โอ้ยนี่กินแล้วกินแล้ว
เราไปข้ามไปฝั่งนี้ได้ไหม
น้องกินแล้ว
ดีมากดีมากนั่งได้เหรอ
ไปลงทะเบียนด่านที่หนึ่ง
ได้
อันนี้ด่านอะไรอ่ะ ด่านคุณธรรม
อาคุณทำความรู้
เกมจิ๊กซอว์ เข้าแถวลงทะเบียนครับ เล่นเกมครับ โอเค
ยังพร้อมยังเดี๋ยวบอกมิสก่อนพร้อมยังปึ๊บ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 โอ้ยกาวไวเลยอ่ะ
พร้อมยังโอเคพร้อมแล้วเริ่ม อ้าวเจ๊
อ่ะแถมให้สองลูก อ่ะต่อเลยลูก
อ้าวช่วยกันต่อจิ๊กซอว์ค่ะ
อ่าน้องห้อง
ได้ไหมได้ไหมลูกได้ไหมนี่ไงดูตามรูปเนี่ย
อันนี้
ดูรูปดูรูปเร็วๆลูกดูรูป เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องเขาเล่นก่อน กลุ่มนี้เหรอคะพี่ อ่ะคุณแม่เขียนคุณแม่เขียนพี่คุณพ่อเขียนแล้วโอเคผ่านค่ะคุณพ่อฐานนู้นเลยตรงไปนู่นเลยค่ะ
อ้าวเสร็จแล้วเย้เอลิกครับ โอเค เย
คนไหน
้ ไปเก็บด่านให้ครบก่อนแล้วค่อยมาให้อาหารแพะอาหารแกะโอเคไหม อันนี้น่าจะมีปลาไหมเนี่ย โอ้ยมีเป็ดด้วยลูก นี่นี่นี่
สวัสดีค่ะคะแนนนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อ่ะ Only one Miss give you selection of you throw it and then oh sorry and then the other three you can give to other one อันนี้ให้ให้ให้คุณพ่อโยนหรือพี่โยนก็ได้ค่ะ น้องโยน
อ่ายึดละยึดละยึดละ
โอเค อ่า อยู่ในวงดิ อ่า โอเค ไอ้ลิกไอ้ลิกให้ลงครับ โอเค
โอ้ยหนูลงทำไม
โอ้
แม่หนูลงหมดสามโลก
โอเค เราเก็บ
ตอนที่ลิมาแม่ตอนที่ลิมาตรงตอนที่ลิมาแล้วอ่ะ เราขับรถมาเอริกอะเห็นอูฐด้วย
โอเคเราเก็บครบทุกด่านแล้วเพราะฉะนั้นไปลุยตะลุยตามใจชอบเราเลยว่าเราจะไปตรงไหนใช่ไหม ป้อนนมหมูแคะ มาให้เลยลูกเร็วเร็วเร็วเราปากมาแล้วน่ะ โอเค
แต่ยื่นไปใกล้ๆหน่อยสิให้เข้าปากเขาเขาไม่ได้ใช้จมูกกินนะเขาใช้ปากกิน ยัดปากอย่ายัดจมูก
ทำไมลูกมันยังเข้าปาก
ไปซื้อมาเพิ่มค่ะเป็นแครอท
โอเคค่ะเต็มตะกร้าเลยค่ะอ้าว
นี่ซื้อมาเพิ่ม อุ้ยน้องหมูอุ้ย
นี่น้องหมู
ลูกหมู
เอลี่มันแท่งใหญ่เกินไปไหมอ่ะ อุ้ยลูกหมูกินได้เหรอ
ไม่ใหญ่
โอ้ยเอลี่จะทำอย่างนั้นลูก
อ๋อให้กินหมดนี่
ดูดเร็วมากอ่ะ ดีๆลูก
กินไหมลูก มันจ้องแต่แครอทว่ะลูก
ชอบแครอทอ๋อเห็นแครอทนะ
น่าจะมันชอบแครอทลูก
ชอบมันสิน่าจะชอบแครอทมากกว่า
สีสวยไงสีมันสวย
รับได้ด้วย เก่งเนาะโยนเข้าปาก
เอลิกโยนเข้าปากได้เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โยนเข้าปากเลย
ขอขอลองขอลองอันนี้อันหนึ่งได้ไหม
โอ้โห อะไรจะลงล็อกขนาดนั้น
อะไร
เอลิกเมื่อกี้โยนเข้าปากพอดีอ่ะ
เหรอ
เออ
ป๊าป๊าตกพื้นแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วตกพื้นแล้วปล่อยไปสกปรกสงสารมัน
กลัว กลัวอะ
เนี่ยอันนี้คือพญาควายเนี่ยลูกมาดูสิลูกมา ควายมันตัวใหญ่แล้วก็มีเขาสวยมั้งเนี่ยเห็นไหม มาแล้วมาแล้วเอลิก มาแล้วมาแล้ว
แม่แม่
เดินมาแล้วระวังเขานะลูก ระวังตกนะ มาแล้วมาแล้วพญาควายมาแล้ว
พยาควาย
โอ้ตัวเบลเลอร์เลย
ตัวเบลเลอร์เลยอ่ะ ไถนาได้สบายเลยเนี่ยแข็งแรง
เฮ้ย พยาควายกินหน่อยเฮ้ยไม่กินเหรอ
กิน
พยาควายพยาควาย
อุ้ยเขาหักสงสารอ่ะกวางขาวจริงๆก็สวยนะเอลี่เนาะ
อุ้ยดูขนตาดูขนตา
เออ
ดูขนตา
อุ้ยขนตายาวด้วย
เฮ้ยตัวเล็ก
สวยมากเลยนะจริงๆอ่ะตัวเนี้ย
เห็นไหม
สีขาว แต่สงสาร เขาหัก
ไม่เป็นไร
เอ้ยตัวนี้น่ารัก เอ้า
เอริก เอริก
เอลิกเอลิก
ชูขึ้น
ลิกลิก
ชูขึ้น ชูขึ้นหยุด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 เอริกทำเต้ชูขึ้นครับไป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  ชูขึ้น
มันคืออะไรเม่นเหรอ มันคือเม่น เม่นน้อย เอาเอลี่มาดูนี่จับไอ้กลัว
ให้จับได้ครับ น่ารัก
โอ้ยจระเข้
โอ้มาจับไหม
เอลี่จับไหมล่ะ
แบมือมาสองมือ
จับได้นะลูก
เอาให้คุณพ่อทำให้ดูก่อน นะนิ่งๆครับ
เอลิกจับหางเฉยๆแต่แต่เฉยๆแต่แต่เฉยๆแต่แต่เฉยๆ
จับเบาๆนะลูกอย่าทำเขาแรง
นี่เป็นจระเข้น้ำจืดเกิดที่นี่ครับ
อ๋ออันนี้อันนี้จระเข้น้ำจืดเหรอคะ
เป็นยังไงครับ หัวเปียกเลยครับงานนี้สนุกไหม
สนุก
กำลังจะออกจากฟาร์มแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปเจอกันต่อที่ไหนครับ ที่โรงแรม The Regent ชะอำใช่ไหม
ใช่
เออโอเค คืนนี้เราก็จะมีกิจกรรมมีงานเลี้ยงใช่ไหมครับ แล้วก็พักกันที่ The Regent ไปเจอกันที่โรงแรมเลยครับ เพื่อนๆครับ ตอนนี้เหนื่อยและหิวมากครับ
ใช่ มีพวกคอนโด มีแบบแบบ
ถึงโรงแรมแล้วครับ
ยังไม่ถึงเข้าไปอีก
เข้าไปอีกลึกใช่ไหมคะ
ใช่ แต่ถึง
ไปเลย
แล้วก็ระหว่างทาง
เอริก
มีพวกร้านอาหารพวกคอนโด
อิ่มยังอ่ะ
อิ่ม
อิ่มขนม
เหงื่อแตกเพราะว่า เสื้อมันเสื้อเสื้อมันโดนเหงื่อ
แล้วมันโดนเหงื่อไง ร้อนไงครับ
เสื้อโดนเหงื่อตรงนี้เยอะมากจักรแล้เนี่ย
ถึงจะกระแล้เนี่ยเหม็นแล้วไหมเนี่ย โอ้เข้ามาลึกเหมือนกันเนาะ
สี่คน
ใช่ค่ะ
อันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราของแป๊บนึง
มีของมีของเอลิครับ ขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับ เป็นอะไรเป็นอะไร
เนี่ย ก็ปกไว้ แม่เราขึ้นห้องได้ยัง แม่เราขึ้นห้องได้ยัง
ได้แล้วค่ะ
ไป
ในที่สุดเราก็ได้ห้องแล้วทุกคน รอเหนื่อยมาก ค่อยเช็คอินบ่ายสอง
สระว่ายน้ำอยู่นั่นเลย
เตียง king size นะ มีเตียงเสริมให้ด้วยเนี่ย
แม่ค่ะคือตอนแรกเรียนจำทางไปสระว่ายน้ำไม่ได้
จะชิลไปไหน
สระว่ายน้ำเราอยู่ข้างหน้าเดินออกไปคือถึงแล้วครับ มีสไลเดอร์มีสไลเดอร์
สระว่ายน้ำอยู่ใกล้ๆโอเคเลย
สไลเดอร์อยากอยากไปเล่นแล้ว
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง พักสักครึ่งชั่วโมงโอเคไหม
ก็ได้ ก็ได้
โอเคแม่ไม่ไหวแล้วหน้าเละมากตอนนี้แม่ ร้อนเหงื่อทุกคน
ทีวีมันเปิดยังไงยังไม่รู้เลย
ไปดูห้องน้ำกัน เป็นยังไง โอเคห้องน้ำก็ประมาณนี้ค่ะ ตามนี้เลย อ่ะเจ๊ก็อ่ะเต้นไป เต้นไป ตอนนี้ทุกคนเปียกชุ่มไปด้วยเหงื่อนะคะ เดี๋ยวเราดูกิจกรรมช่วงเย็นว่าเรามีกิจกรรมอะไรมั่งเอริกมีอะไรมั่งครับ เอริกจะมีการแสดงใช่ไหม แล้วก็มีงานเลี้ยงค่ะ แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้จะไปไหนกันคะ
ไปห้องจัดเลี้ยงค่ะ
ไปห้องจัดเลี้ยง เพราะว่าอะไรคะ จะไปกินข้าวแล้วก็น้องเอริกจะมีการแสดงด้วยใช่ไหม จะมีโชว์ด้วย ไม่บอกด้วยนะว่าโชว์อะไรอ่ะ ให้แม่ไปดูเองใช่ไหม
แค่บอกว่าโชว์
แค่บอกว่าโชว์เฉยๆ โอเคค่ะ เจรีบเดินเลยนะ หิวข้าวใช่ไหม หิวข้าวไปเลยจ้า ถึงห้องประชุมแล้วค่ะ หิวไหม เจ๊ เดินสับๆหิวข้าวใช่ไหม ต้องไปลงทะเบียนก่อน ไปไปตักข้าวครับ บรรยากาศในห้องจัดเลี้ยงค่ะ
เธอเดี๋ยวฉันจัดการอีกทีก่อน
ไปไปตักข้าวเลย
อ่าเดินดีๆลูก
เอา หิวใช่ไหม เอลิกเขากินแต่ไก่อย่างเดียว
แต่เขาก็โอเคนะคะช่วยเหลือตัวเองได้ดีเลย
เนี่ยชอบกินแต่ไก่ ขอถ่ายได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้เนาะ ได้เลยค่ะเนาะ
แม่
ค่ะค่ะ
ไม่ทำอ่ะแม่ทำ
แม่ทำแม่ทำ
อ่ะดีๆทำไมนะ
กินเยอะๆโอ้โหหล่อเลยอ่ะ
หล่อมาก
เลย เป็นโดราเอมอนใช่ไหม
ระวังระวังลูก
หล่อครับ อ้าวเอลิกกินใหญ่เลยเจ๊หิว
เอลิกคุยด้วยนะคนนี้เก่งกว่านะ
คนนี้เก่งกว่าแต่คนนี้ไม่ได้ไปเรียนด้วยนะ เจ๊เก่งกว่า
Uh, yeah. Bring you up. Yeah, come on.
털털했던 나를 확 바뀌게 한 건 너. 나를 거울 앞에서 서성이게 만들어버린 너. 예전엔 화장도 안 하고 대충 입던 나인데 이젠 어울리는 옷에 관심이
เอลิกพร้อมยัง
พร้อมไหมไม่พร้อม พร้อมสิ
พร้อมสิโอ้
ไม่พร้อม
Are you ready?
No I'm ready.
Yes, I'm ready. Let's go. ไปยัง
ค่าหัวสิบล้าน
ฮะ
ค่าหัวสิบล้าน
หัวสิบล้านอะไรเนี่ย
ทำไมยืนไกลจัง
อ๋อตรงนี้ยกเยอะวะ ตรงมาก ตรงมากอ่ะ
นี่ เออได้
Uh, yeah. Bring you up. Yeah, come on.
털털했던 나를 확 바뀌게 한 건 너. 나를 거울 앞에서 서성이게 만들어버린 너. 예전엔 화장도 안 하고 대충 입던 나인데 이젠 어울리는 옷에 관심이 더 생겼어. 너에게 잘 보이려 화장을 하고 뭘 입을까 고민을 하는 나.
อ่า ครับ มาไหมลูกวัด
วารินทร์ยกมือค่ะวารินทร์ยกมืออ่าเชิญด้านหน้าครับผม
ทอนยกมือลูกว่าลินทอน เดี๋ยวก่อนเธอไปพัตเตอร์จะขออนุญาต สอนปหนึ่งฝึกให้ยกมือหนึ่งชั่วโมงก่อนเข้าเรียน <laughs> เขาบอกยกมือใครยกเร็ว <laughs> กายบริหารครับ
ต่อไปนะคะ เด็กชายวรพงศ์หนึ่งทับสองค่ะวรพงศ์หนึ่งทับสองค่ะ
อยู่ไหมลูกวรพงษ์หนึ่งทับสองเสื้อดำมาแล้วโอเคครับตามด้วยสี มองมิตรกิษณาคนเดียวต่อไปหนึ่งทับสามเด็กชายปัณวิทย์วงเจริญ
ปัณวิทย์
อ่าอยู่ไหมลูกหนึ่งทับสามปัณวิทย์
ชอบไหมชอบไหม
หนึ่งทับสามอ่าอยู่
ไม่ใช่จากว่ายน้ำ
สระว่ายน้ำยังไม่ใช่ทะเลนะ
เนี่ยอันนี้ลิต้าน่าจะมาตรงนี้
ลงไปดูทะเลวิวทะเลนิดนึงใช่ไหม ก่อนนอนคืนนี้สมใจหรือยังอะเลโก้เธออะ ฮะ กลัวแต่จะไม่ได้